บ่อยครั้งที่สมิทมักจะพูดกับมิตรสหายว่า สักวันอาจจะต้องกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านอำเภอสามพราน และในที่สุดเขาก็ได้กลับสู่แม่น้ำท่าจีนถิ่นเกิดของเขา ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 เพียงแต่การกลับไปในครั้งนี้ ไม่ใช่ในแบบที่เขาคาดหวังไว้
พี่มิตรอยู่ไหม อยู่สระแก้วหรือสามพรานเนาะ กลับไปสามพรานนะพี่ ไปสามพรานนะ ทุกคนรออยู่ที่สามพรานนะ
เช้าวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 คณะที่จะเดินทางไปรัฐสภา โทรศัพท์ตามหาสมิท แต่สายที่โทรออกไปไม่ได้รับการตอบรับ ทุกคนจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อไปยื่นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการรัฐสภา โดยที่ไม่มีสมิท และไม่มีใครรู้ว่านั่นคือนัดหมายเพื่อสังคมครั้งสุดท้ายของเขา ย้อนกลับไป สมิทคือคนหนุ่มที่มีความใฝ่ฝัน เดินทางออกจากบ้านเกิดอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มาไกลถึงจังหวัดสระแก้ว ด้วยอุดมคติและจิตวิญญาณที่ถูกหล่อหลอมมาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่สร้างคนโดยหวังให้คนไปสร้างสังคมและสิ่งแวดล้อม ให้เกิดสิทธิ์ของผู้คน ชุมชน อันจะนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีร่วมกัน สมิทได้ใช้เวลาตลอดครึ่งชีวิตของเขาในการศึกษาเรียนรู้เชื่อมโยงผู้คนให้มาร่วมกันคิดพัฒนาสังคม จุดเริ่มต้นต้องย้อนความไปถึงเหตุการณ์พฤษภาทมิฬปี 2535 เป็นจุดตื่นตัวทางการเมืองของชนชั้นกลางทั่วประเทศ สมิธเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความคิดก้าวหน้าสนใจเรื่องการปฏิรูปพัฒนาชนบท ได้เดินทางไปเยี่ยมรุ่นพี่ที่จังหวัดปราจีนบุรี และได้พูดคุยถึงเส้นทางอนาคตที่เขาอยากเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความเข้มแข็งให้กับภาคประชาชน หลังจากพูดคุยกันมาจนชัดเจน สมิธได้ตัดสินใจย้ายที่พำนักมาอยู่ที่อำเภอสระแก้ว จังหวัดปราจีนบุรีในขณะนั้น โดยรับงานเป็นผู้จัดการร้านอาหารบ้านเสบียง ซึ่งเป็นร้านอาหารเปิดใหม่เพื่อหล่อเลี้ยงชีพ ในขณะเดียวกันก็เริ่มเรียนรู้งานภาคประชาสังคม เป็นห้วงเวลาเดียวกันที่ประกาศจังหวัดสระแก้วให้เป็นจังหวัดที่ 74 ของประเทศ จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นจังหวัดที่คนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม และมีความโดดเด่นด้านการค้าชายแดนไทยกัมพูชา มีเส้นทางที่สั้นที่สุดที่จะเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปยังปราสาทนครวัดนครธม1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ด้วยบุคลิกภาพและความมีอัธยาศัย จริงใจตรงไปตรงมา มีเหตุผลที่ทำให้เขาถูกชักชวนให้เป็นแกนนำขับเคลื่อน ร่วมกับภาคเอกชนและภาคีต่างๆ ด้วยร่วมมือกับผู้ที่มีความคิดแบบเดียวกัน เช่นอาจารย์โกมลจันวงศ์ คุณสมเกียรติผู้ธรรมสิริ คุณประพันธ์บัวศรีและนักวิชาการอีกหลายท่าน ช่วยกันรวบรวมค้นคว้าข้อมูลที่เป็นรากเหง้าของชุมชน เพื่อนำมาฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนสระแก้ว ในปี 2539 สมิธมีบทบาทในคณะผู้นำการเคลื่อนไหวรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญปี 2540 และในเวลาไม่นานวิกฤตต้มยำกุ้งก็ได้เกิดขึ้นทำให้เกิดการรวมตัวของภาคประชาชนและชุมชนในจังหวัดสระแก้ว
ขับเคลื่อนโครงการการลงทุนเพื่อสังคม ที่เรียกชื่อย่อว่ากองทุนซิฟ
ที่ช่วยให้สถานการณ์วิกฤตทางการเงินมีผลกระทบต่อคนสระแก้วน้อยลง โดยสมิธและแกนนำจังหวัดได้ร่วมกันขับเคลื่อนสร้างความเข้มแข็งของชุมชนให้มีภูมิคุ้มกัน สามารถพึ่งตนเองได้ จนเกิดเป็นกลไกการประสานงานระดับจังหวัด ซึ่งต่อมาในภายหลังความเชื่อมโยงได้แผ่กิ่งก้านออกไปทั้งภาคตะวันออกในนามเครือข่ายประชาสังคมที่มีชื่อว่ากลุ่มเพื่อนตะวันออก ระยะเวลาที่ทำงานโครงการชุมชนเป็นสุขกับเครือข่ายเพื่อนตะวันออก สมิธได้นำแนวคิดกลับมาผลักดันพัฒนาที่จังหวัดสระแก้วในรูปแบบเบญจภาคี ที่ประสานความร่วมมือ ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคชุมชน ภาควิชาการ และนักพัฒนาเข้าด้วยกัน ด้วยกลไกการพัฒนาแบบเบญจภาคีทำให้เกิดการจัดตั้งศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสระแก้ว ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัด และอื่น ๆ ที่สามารถนำแนวคิดบางอย่าง ผลักดันไปสู่การสร้างแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัด โดยเฉพาะยุทธศาสตร์สระแก้ว 4D คือ เศรษฐกิจดี สุขภาพดี สิ่งแวดล้อมดี และคนดี ในห้วงเวลาเดียวกันนี้ สมิธได้เป็นเรี่ยวแรงสำคัญในการจัดตั้งโพธิวิทยาลัย ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรที่อำเภอวัฒนานคร ในปีพ.ศ. 2553 สมิธได้ให้น้ำหนักกับงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเต็มที่ เพราะปัญหานายทุนนำเข้าขยะอันตรายจากภายนอก มากำจัดที่จังหวัดสระแก้ว ในบริเวณที่เป็นต้นน้ำส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำในแควพระปง ทั้งยังส่งผลต่อคุณภาพอากาศโดยรอบของหมู่บ้านใกล้เคียง สมิธและเพื่อนๆได้พยายามผลักดัน นโยบายจังหวัดด้านสิ่งแวดล้อม สะอาดปลอดภัย มีความมั่นคงด้านอาหารและน้ำ หากจะส่งเสริมอุตสาหกรรม ก็ต้องเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวที่อยู่ร่วมกับชุมชนได้ โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ในปีพุทธศักราช 2557 มีการจัดตั้งมูลนิธิสระแก้วสีเขียว หวังเป็นองค์กรที่ให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สระแก้วสีเขียวให้เป็นจริง โดยมีอดีตสวพายัพทองชื่น เป็นประธานมูลนิธิคนแรก และสมิธเป็นเลขาธิการมูลนิธิ สมิธเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมที่ให้เวลากับประเด็นคุณภาพชีวิตของคนสระแก้ว ควบคู่ไปกับคุณภาพสิ่งแวดล้อม และยืนหยัดในแนวทางที่ส่งเสริมให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ เขาเป็นนักพัฒนาที่ช่างคิดใฝ่ฝันถึงขีดความสามารถใหม่ของชุมชนคนสระแก้ว เขาจึงทุ่มเทให้กับกระบวนการในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคน บ่อยครั้งที่สมิธได้ชักชวนหน่วยงานภายนอก และสถาบันการศึกษา เข้ามาศึกษาเชิงลึก เพื่อค้นคว้ารวบรวมข้อมูล ด้วยกระบวนการการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อนำความรู้จริงจากพื้นที่นำเสนอสู่สาธารณะ การทำงานของสมิธเสมือนเขาพยายามสร้างดาวดวงใหม่ ในแผ่นดินสระแก้ว ด้วยคนสระแก้วเอง หลายคนอาจมองการลงมือทำของสมิธว่าเป็นเรื่องยาก แต่เขาไม่เคยย่อท้อ การมีข้อมูลและความสามารถในการสื่อสารปัญหาของชุมชน ให้หน่วยงานภายนอกได้เข้าใจ ส่งผลทำให้หน่วยงานต่างๆ สามารถร่วมมือกับคนสระแก้ว ในการดำเนินการหลายสิ่งหลายอย่าง การทำงานระหว่างสมิธกับกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม สามารถจัดการปัญหาทิ้งของเสียอันตรายที่เกิดจากโรงงานที่ไม่ได้มาตรฐาน จนถึงต้นตอ การทำงานร่วมกับคณะกรรมาธิการรัฐสภาหลายคณะ เกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนของชาวบ้าน และพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวสระแก้ว การทำงานร่วมกับ Land Watch ในการจัดการปัญหาสิทธิที่ทำกินของเกษตรกร การทำงานร่วมกับมูลนิธิธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อม หรือ NLAW ในการปกป้องสิทธิชุมชน ด้านคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม การสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน พัฒนานโยบายสาธารณะที่ตรงกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่น ดวงดาวของสมิธดวงนี้ ตัวเขาเองอาจหมดเวลาที่จะเดินทางไปให้ถึง แต่ดวงดาวนี้ยังคงส่องสว่างในใจของพวกเรา ให้เราได้รู้ว่า ระหว่างเส้นทางการเดินไปสู่ดวงดาวของเขา คือบทเรียนการพัฒนาที่เขาทิ้งไว้เป็นรอยเท้า ให้คนยุคหลังได้เห็น เรื่องราวของเขาอาจเป็นแรงส่งให้เราและท่านมุ่งมั่นสร้างบ้านเมืองในจุดที่ทุกท่านยืนอยู่ และจับมือกันไปเพื่อฝ่าฟันภัยคุกคาม ความไม่เป็นธรรมทั้งหลายทั้งปวง เพื่ออนาคตของลูกหลานต่อไป
รบกวนด้วยนะ กีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์สะสมพี่หวงมากเลย เก็บไว้โดยไม่ได้แกะออกมาดูเลย ตั้งแต่ได้มามันเป็นของเก่า และมีคุณค่าทางจิตใจ ยังไงฝากพี่แฟบไว้ที่พี่ก่อน
พรางพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดังโคมทองส่องเรืองรุ่งในหทัย เหมือนธงชัยส่องนำจากห่วงทุกทน พายุฟ้าคลื่นคมคุกคาม เดือนลับยามแผ่นดินมืดมน ดาวศรัทธายังส่องแสงเบื้องบน ปลุกหัวใจ ปลุกคนอยู่มิวาย ค ยอย้ายทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คนยังคงยืนเด่นโดยท้าทาย แม้นพื้นฟ้ามืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธาย้ายฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จนฟ้ารุ่งราง พายุฟ้าคลื่นคมคุกคาม เดือนลับยามแผ่นดินมืดมน ดาวศรัทธายังส่องแสงเบื้องบน ปลุกหัวใจ ปลุกคนอยู่มิไหว